ทุกคนมาชมนะคะว่าดูซิขาหมูตุ๋นลูกชายทำนะคะลองดูนะคะ แต่เขาเคยทำมาแล้วค่ะทุกคนใส่หม้อหุงข้าว <laughs> บอกว่าตุ๋นประมาณ2 ชั่วโมงก็จะได้กินใส่ผงพะโล้ไปเรียบร้อยแล้ว จะใส่อะไรอีกลูก
ไม่เติมน้ำ
อ๋อโอเค เติมน้ำ นี่คือหม้อหุงข้าวนะคะ ทุกคนแต่ว่าหม้อหุงข้าวสามารถตุ๋นอาหารได้ด้วยรักจังไม่เคยรู้นะคะ ลูกชายบอกว่าเขาทำอาหารได้ด้วย นี่กำลังตั้งเวลาเท่าไหร่ชั่วโมงใช่ไหมลูก
2 ชั่วโมง 15 นาที
2 ชั่วโมง 15 นาทีค่ะ ทุกคนดูสิคะแล้วเดี๋ยวก็จะเติมนิดนึงใช่ไหมลูก
ใช่เดี๋ยวเติมน้ำลงไปให้เต็ม
อ๋อเติมน้ำให้เต็มทุกคนมาดูกันนะคะ <laughs> มาดูวิธีทำคือรักจังไม่ค่อยได้ทำกับข้าวอยู่แล้วไงคะก็ส่วนใหญ่ก็จะกินอาหารแกะเพราะ รักสุขภาพทานอาหารแกะตอนนี้มาทานอาหารหมูนะคะขาหมูค่ะทุกคนดูนี่เติมน้ำให้เต็มนะคะ วิธีการทำเห็นลูกชายหมักผงพะโล้ไว้1 ชั่วโมงแล้วนะคะ แล้วก็แช่ไว้ในตู้เย็นค่ะ ตอนนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่ในหม้อหุงข้าวเติมน้ำให้เต็มนี่แล้วก็ตั้งเวลา2 ชั่วโมงกับ 15 นาทีค่ะทุกคน หลังจากนี้ไปเราก็มารอรุ้นดูนะคะว่าขาหมูตุ๋นจะออกมาหน้าตาอย่างไร <laughs> เตรียมพร้อมจะทานขาหมูนะคะ มาอยู่ที่นี่นะกลับไปบ้านสวนน่าจะอ้วนขึ้นมาอีกสักกิโลหนึ่งก็ยังดีนะคะ ทุกคนเพราะว่ามากทมกินแต่หมูหมูหมูปลาปลานะคะ <laughs> ต้องมาลุ้นดูนะคะว่าขาหมูตุ๋นจะออกมาหน้าตาอย่างไร นี่คือขาหมูตุ๋นนะคะ ที่ลูกชายตุ๋นให้นะคะ ตุ๋นให้คุณแม่ทานนะคะ2 ชั่วโมง 15 นาทีหน้าตาแบบนี้ค่ะทุกคนต้องลองกินดูแล้วนะคะ ว่าอร่อยแค่ไหนแต่เนื้อเปื่อยมากๆเลยค่ะทุกคน ขาหมูตุ๋นเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนหน้าตาแบบนี้นะคะ ตุ๋นไป2 ชั่วโมงกับ 15 นาทีค่ะทุกคนมองสีออกไหมคะ เพราะว่าใส่จานสีเขียวมันก็เลยจะออกเป็นเนื้อเขียวๆนะคะ แต่คือเนื้อของเขาก็เดี๋ยวนะคะส่องไฟสว่างนี้ค่ะขาหมูตุ๋นขาหมูตุ๋นค่ะทุกคนทานด้วยกันนะคะ เปื่อยยุ่ยแบบอร่อยนิ่มมากเลยค่ะ